สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตนะคะ วันนี้พาไปทำข้อสอบเนาะครูผู้ช่วยนะคะ เกี่ยวกับคนวันงานนะคะ โดยโจทย์บอกว่าช่างทาสี 10 คน ช่างทาสี 10 คนค่ะ ทาสีตึกได้ 10 ชั้น ภายในเวลา 4 วัน แต่ถ้าต้องการทาสีตึกเป็น 8 ชั้น โดยใช้ช่าง 32 คนเนี่ย จะต้องใช้เวลากี่วัน โดยสำหรับที่โจทย์ถามเกี่ยวกับคนวันงานนะคะ ก็ให้ทุกคนนะจำนะคะ จำสูตรเนาะ สูตรก็คือคน หนึ่งนะคะ คูณวันหนึ่ง หารด้วย คนคูณวันหารงานนะคะ ก็คนหนึ่งวันหนึ่งงานหนึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เขาให้มาเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเท่ากับคนคูณวันหารงานเหมือนกัน ก็เป็นคน2คูณวัน2แล้วก็บวกงาน2นะคะ พอเราจำได้แล้วคนคูณวันหารงานจำแบบนี้นะคะ เราก็นำโจทย์มาใส่ได้เลยคนอันที่1คือกี่คนคะ10คนใช่ไหมเราก็ใส่10คูณวันกี่วันคะ4วัน ก็ใส่เลข4หารงานได้งานกี่ชั้น10ชั้น ส่วนคนที่2ก็คือมีกี่คนคะ32คน คูณวันเราทราบไหมไม่ทราบมันคือตัวที่หาให้เป็นตัวแปร x ละกัน งานก็คือ8ชั้นก็จะหารด้วย8ทีนี้ถ้าเราได้แบบนี้แล้วก็คือหาค่า x นั่นเองนะคะว่าหาวันใช่ไหมว่าเท่าไหร่ เราก็ตัดเลยค่ะ10 1 10 10 1 10นะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายก็จะเหลือ4ฝั่งขวา8ต่อ32ค่ะ8 1 8 8 4 32มันก็คือ 4x นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราทำนะคะการ หาค่า x เนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้เหลือตัว x ตัวนี้แค่ตัวเดียวถ้ามีอะไรติดอยู่ก็ย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ก็ถ้าอีกตัวหนึ่งแบบนี้ คูณอยู่ก็ย้ายไปหารแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันหารอยู่เราก็แค่ย้ายไปคูณเท่านั้นเองตัวนี้คูณอยู่ย้ายมาหารฝั่งซ้ายก็จะเป็นเศษ4ส่วน4หารเท่ากับ x 4หาร4ได้เท่าไหร่คะ4 1 4 4 1 4ก็คือเลข1นั่นเอง ก็จะเท่ากับ 1 เท่ากับ x หรือ x เท่ากับ 1 เครื่องหมายเท่ากับสามารถสลับที่กันได้ แสดงว่าเวลาของเราก็คือกี่วันนั่นเองคะ ก็ตอบ ใช้เวลา 1 วัน ได้แล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ หรือลองเปลี่ยนตัวเลขได้เลยนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ